สวัสดีค่ะคุณลุงเริ่มมองแล้วว่าปะยาะกลับมาทำเกินออกมาข้างนอกมากินแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะมาหัดขับรถเดี๋ยวป่าะะจะพากินแฮมเบอร์เกอร์ถูกมากไม่ใช่ร้านใหญ่โตอะไรนะคะก็เหมือนเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารเล็กๆในห้างที่มีชื่อว่า b ีเทม่านะคะ ั็จะเป็นห้างใหญ่นะคะที่เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ <c oughs> เครื่องใช้ภายในบ้านตกแต่งบ้านสวนอะไรทุกอย่างเลยค่ะมันเหมือนเหมือนอะไรโฮมโปรอันนั้นก็บ้านเนาะแต่อันนี้มันยิบย่อยเยอะอะค่ะมันก็คล้ายอีกเกียอะไรอย่างนงี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนั่นแหละค่ะเพราะว่าแถวบ้านป้ายาไม่มีอีกเกียแล้วป้าย้าเคยไปอีกเกียครั้งหนึ่งหรือเปล่าที่หาม้านะคะ สองคนน่ะน้ำอัดลมด้วยหมดไปแค่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำอัดลมอีกน้ำโคลาน้ำอัดลมนะคะนั่นแหละร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสองคนนะคะตกยังไม่ถึงคนละร้อยเลยนั่นแหละ<ม>เดี๋ยวมาดูว่าแฮมเบอร์เกอร์ที่ป้าย่านำเสนอเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนคนเริ่มมองแล้วค่ะมา รอแป๊บหนึ่งค่ะตามคิวตามคิวคิวที่82ของวันนี้นะคะนั่นแหละมีลุงกับป้าอีกคู่หนึง่งเขาก็มองว่าป้าะยาทําอะไรจะบอกว่าคนที่นอร์เวย์เขาค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนะคะเขาไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหรอ่อ่ะฉะนั้นป้ายาต้องแอบแอบไม่ให้เจอคนอื่นเนาะเดี๋ยวรอ แฮมเบอร์เกอร์แป๊บนึงค่ะอร่มากจ้าลุงกินแล้วลุงกินแล้วลุงกินแล้วอร่อยไหมที่รักอร่อยไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนไม่ได้ล้างมือก็ห่อตุ่มอย่างนี้เลยจีวันน a n n a Is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love to. Show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one me, don't wanna show me if we're together. No matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day. And you're smiling, holding on to, to your. Tail. เกลืเตอร์เป็นอาหารที่คนโนเวชอบทานเหมือนกันนะคะทุกคนเขาจะนิยมทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ทานคู่กับแยม <Okay. S 1> ทิตตาแบนะคะตัวทีิปยาบเป็นหนักนั่นเองแต่อันนี้ซื้อค่ะอร้จะกินข้าวบ้านแม่ย่ามานะคะอยากมาเล่าสู่ฟังนะคะว่า วัฒนธรรมแต่ละครอบครัวของคนนอร์เวย์เป็นยังไงป้าจะมาเล่าครอบครัวของป้าะะเนาะหนึ่งคนที่นอร์เวย์เขาจะยึดครอบครัวสายเดียวนะคะสายเดียวยังไงหล่ะปะะ้าเขาไม่เหมือนบ้านเรานะลูกอาลูกนาะแตกแยกออกไปอีกก็คือบ้านเราเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่เลยใช่ไหมคะแต่ที่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะยึดครอบครัวเดี่ยวเลยก็คืออย่างาพ่อปู่แม่ย่าเขามีลูกกี่คนมีสี่คน เขาก็เอาแค่4ี่คนนี้เป็นหลักนะคะ,ะเวลามีงานที่เขาต้องรวมญาติจริงๆนะคะอาจจะเป็นงานวันที่เขาให้ความสําคัญเลยนะวันคริสต์มาสนะคะคือ,อยูนนั่นเองนะคะนั่นแหละแล้วก็วันต่างๆวันเกิดวันฉลองวันเกิดนะคะครบรอบของคนในะครอบครัวหรือว่าวันเกิดของหลานๆอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วธรรมดาล่ะธรรมดาจะกินข้าวกันนะ่ะทำยังไงอย่างวันนี้นะคะวันนี้ แม่ย่าส่งข้อความมาบอกป้าย่าตอนเที่ยงนะคะว่าเออฉันจะทํากับข้าวนะ,ะเป็นเนื้อซอสเนื้อเขาเรียกบรูนซอสซอสเนื้อของไอเนื้อกวางอะค่ะป้าย่าชอบกินเพราะว่าแม่ยา่าแกทําอร่อยนะคะแล้วทีเนี้ยแกก็เลยส่งมาว่าฉันจะทําเขาก็กําหนดเวลามาเลยค่ะบ้านป้าย่าเนี่ยครอบครัวป้าย่าจะไม่ค่อยแบบพิธีรีตองมากนะคะเขาป้ายาก็ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นยังไงนะแต่บ้านป้าย่าเนี่ยก็คือ มีพิธีรีตองไม่ไม่ค่อยมากกับพ่อปู่แม่ย่านะคะอย่างเขาส่งมาเนี่ยว่าเออฉันจะฉันทํากับข้าวนะเย็นเนี้ยมากินกันก็ห้าโมงเย็นแค่นั้นเองนะคะก็ส่งมาแค่นี้เขาจะไม่ส่งหมดทุกคนนะคะถ้าเขาส่งหาป้าเขาจะไม่ส่งหาลุงแต่ถ้าเขาส่งหาลุงเขาก็จะไม่ส่งหาป้านะคะแม่ย่านะคะส่วนใหญ่ก็คือแม่ย่าแล้วทีเนี้ยพอ ป้ายยกเลยถามเขาว่าเออเอาข้าวไหมเดี๋ยวฉันหุงข้าวไปฮหไปเองแกก็เลยโอเคนะคะก็คือป้าแยกก็หุงข้าวไปร่วมกับเขานะคะนั่นแหละไปกินบ้านแม่ยาก็กยกหม้อข้าวไปเลยนะคะก็ะติขากินง่ายๆนะคะไปก็ตั้งหม้อตักบุฟเฟ่กันเลยนะคะไม่ต้องไปตักถ้วยกองถ้วยกลางนะแบบง่ายจริงๆอาจจะเป็นเพราะเราง่ายหรือว่าเขาง่ายก็ไม่รู้แต่เราก็ง่ายกันทั้งคู่นะง่ายกันทั้งทั้งสองฝ่ายแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นคนนอร์เวย์ด้วยมั้งไม่เฉพาะครอบครัวป้าเนาะสม,สมมุติว่าวันเนี้ยเขาเขาเชิญแต่ปา้าเขาบอกแต่ป้ากับลุงเขาก็จะไม่บอกคนอื่นเนาะแต่ว่าเขาก็จะไม่เชิญถ้าไม่เชิญเราก็ไม่ไปนะคะสมมุติว่าป้าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาเขานัดน้องอีกบ้านหลังหนึ่งเขาให้น้องกับน้องเขยมาอย่างเงี้ยแต่ป้ากับลุงเห็นเอ้ยน้องน้องสาวกับน้องเขยมาเขามขีกินข้าวกันเราก็ไม่ไปนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เชิญเรา ไม่ใช่กินด้วยไม่ได้ยนะคะเขาไม่ได้เชิญเราก็ไม่ไปแล้วเหมือนกันนะคะทุกงานถ้าเขาไม่เชิญเราก็ไม่ไปนะคะถึงเราจะอยู่ติดกันก็เถิดนะคะถ้าถ้าหากว่าเขาไม่ได้เชิญเราก็มีครั้งหนึ่งมีตอนช่วงช่วงยูนน่ะน้องที่อยู่บนเขาไม่ได้มานะคะเขาเพราะว่าเขาต้องไปทางบ้านญาติสามีเขาแล้วไม่ยากก็เชิญเขามาเฉพาะครอบครัวเขาวะที่น่ะก็ลงมากิน ป้ายาก็ไม่ได้ไปกันนะคะก็คือเพราะว่าเรากินไปแล้วเงี้ยมันก็จะเป็นปเพณีปฏิบัติอย่างนี้เนาะเราก็เออนะแปลกก็ค่อยๆปรับตัวไปนะบางทีก็เอ้าเหรอเออทําไมไม่เชิญเราอะไรเงี้ยทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าเขาเป็นอย่างนี้ขณะเขาเชิญเราเขาไม่เชิญคนอื่นอะไรอย่างนี้นั่นแหละคะ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะครอบครัวของป้ายาเนี่ยเอาครอบครัวใหญ่สายเดียวเนี่ยนะครอบครัวของลุงของที่นี่นะคะ ไม่ชอบถ่ายรูปทุกคนไม่มีคนชอบถ่ายรูปไม่มีคนชอบแบบอ่ลงโซเชียลนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าป้าญาทำ u t u b e ด้วยป้าญาต้องการที่จะทำวิดีโอถ่ายนู่นนี่นั่นไม่มีกลายเป็นว่าโอ้เราเก่งใจเขาจังเลยเพราะว่าทุกคนเขาไม่ยอมไม่ยอมถ่ายนะคะอย่าง มีงานฉลองนะคะคนที่นอร์เวย์นะคะไม่ใช่เฉพาะครอบครัวป้าญาณนะคนที่นอร์เวย์เวลาเขาจะฉลองวันเกิดนะคะเขาจะฉลองแบบว่า30 4ส5 0ี่สิบห้าสิบนะคะ60ส0เจสิอะไรอย่างเงี้ยที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะเต็มอะ่ะเขาถึงจะฉลองนะคะอย่างลุงเมื่อ2ปีที่แล้วลุงก็ห0บก็ไม่ได้ฉลองนะคะเพราะว่าลุงบอกว่าก็ปะะ้าญาป้าญากับแม่ญาคุยกันว่าจะฉลองเพราะว่าแกล้งลุงไงลุงเขาไม่ชอบไม่ชอบจัดงานนะคะ ทีนี้แกลุงก็ป้ายาก,กับแม่ยาบอกว่าเออเดี๋ยวต้องฉลองแล้วนะต้องเชิญใครมัางอ,อ่ะเชิญน้องมาทุกคนเลยน้องกับหลานก็พอแล้วก็คือเอาสายเดียวเรานี่แหละครอบครัวกลุ่มเดิมนี่แหละาสายเดียวเรานี่แหละแล้วลุงบอกว่าใครอยากฉลองก็ฉลองไปเขาไม่อยู่ลุงบอกเขาไม่อยู่บ้านก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ฉลองนะคะลุงไม่ยอมฉลองนะคะห้าสิบนะแล้วก็ป้ายาก็แค่ไปจองร้านอาหารนะคะอันนี้แก กไปเพราะว่าไปะยะ่าบังคับไปะยะ่าเลยบอกว่าฉันอยากพาพ่อกับแม่ไปกินข้าวไปะย่าก็ไปจองร้านอาหารที่เมืองที่ไปะย่าอยู่นะคะแล้วก็มีพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ลูกชายกับแฟนแค่นั้นเองกับไปะยะ่าแค่นี้ค่ะก็ไปกินข้าวเย็นกันแล้วก็ไม่ได้ฉลองอะไรลุงเลยนะแต่ถึงเราไม่ฉลองอ่ะพี่น้องเขาก็ร่วมให้ของขวัญน,นะคะรวมกันให้ของขวัญเป็น การ์นะคะเป็นกิต์วอชเชอร์ของขวัญน,นะคะนั่นแหละเขาก็ให้กันนะคะถึงไม่ได้ฉลองนั่นแหละ,อะพอพอพูดถึงว่าเขาไม่ชอบเล่นโซเชียลนะคะครอบครัวประยญาณไม่ชอบเล่นโซเชียลเลยแต่เล่นแต่เขาไม่ใช่ว่าโพสต์ตัวเองโพสต์รูปงานโพสต์อะไรต่างๆนานาไม่มีนะคะไม่ค่อยโพสต์กันเลยมีปะยญาเนี่ยโพสต์หนักนะคะที่เพจเนาะยิ่งลุงไปเห็นตัวเองในเพจลุงก็แบบ โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยยอมที่ยอมคือยอมเมียนะคะลุงนะแต่คนอื่นไม่โพสนะคะไม่มีใครโพสอะไรลงโซเชียลเลยไม่มีว่าโอ้ยสุขสันต์วันเกิดคุณยา่าเมื่อปีที่แล้วไปอของคุณของแม่ยา่าก็ไม่มีใครลงอะไรเลยป้าอยากลงจังเลยแต่เราก็เออถือเคารพสิทธิ์ของเขานะคะก็ไม่ลงแต่ป้าถ่ายรูปก็ถ่ายวิดีโอไว้นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูแล้วก็ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องโซเชียลเนี่ย ไม่ไม่มีเลยนะคะในครอบครัวไม่ลงอะไรกันเลยแต่เขาก็ใช้ติดต่อกันนะคะไว้คุยกันนะคะเขาไว้คุยกันแต่ไม่ได้โพสต์อะไรลงโซเชียลนะคะนั่นแหละกลายเป็นว่าเราลําบากในการที่จะใช้มือถือถ่ายวิดีโอนูน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลําบากอยู่นะคะเรื่องไหนอีกอของครอบครัวเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรเรื่องอาหารการกินเนาะเรื่องการเชิญเรื่องโซเชียล เฉพาะครอบครัวป้านะคะครอบครัวสายเดียวเนี่ยครอบครัวนี้เรื่องทางอื่นเป็นเหมือนกันไหมก็ไม่รู้แต่ป้ายะก็เห็นเพื่อนเพื่อนเขาลงครอบครัวเขาโอ้ยก็เยอะนะมันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ครอบครัวนั่นแหละค่ะทีเนี้ยก็มาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะว่าเป็นอย่างนี้นะบางครอบครัวที่นอร์เวย์เป็นอย่างนี้คนที่นอร์เวย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ชอบที่จะเป็นส่วนตัวนะคะไม่ค่อยชอบลงอะไรที่โซเชียลเท่าไหร่นะคะไม่ชอบเซลฟี่รูปตัวเองนะคะอันนี้ปา้าญาดูจากเพื่อนร่วมงานด้วยเขาก็งงว่าเอ้ยทําไมเราชอบถ่ายรูปตัวเองนั่นแหละเขาไม่ชอบนะคะก็ไม่อาจจะไม่ใช่เฉพาะครอบครัวป้าญาติก็ได้แต่ก็เป็น หลายๆคนนะคะที่เขาเป็นคันโอเคค่ะเนี่ยป้าเพิ่งไปกินข้าวบ้านแม่ย่ามาเดี๋ยวป้าเอาคลิปมาให้ดูนะว่าป้าไปกินเป็นยังไงบ้างแล้วป้าทำสักคูตามไปด้วยนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะฮัลโหลแลส้สมาเน